คั่วข้าวคั่วนะคะทำต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนใช่ไหม
ใช่เตามัน
ต้มต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เดี๋ยวเตามันร้อนต้องยกสูงสูงหน่อย มันจะคั่วข้าวคั่วมันจะไม่สุก
เออ อืม
เอาเทิร์นบนนี้แล้วกัน
นี่นะคะ กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนหมูนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม น้ำนะคะ เราเตรียมพร้อมนะคะ ทุกคนมะนาว แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราไป คั่วพริก คั่วพริกต่อเลย นี่นะคะ คนทำ <laughs> ดูคนทำ หน้าบ้าน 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 ทำหน้าบ้านเหมือนเดิม หลังบ้านทำไม่ได้เลยฝนรั่ว โอเค เทใส่ชามไว้ โอเค อ่า ค่อยๆตามลูก ค่อยๆตาม ผู้ช่วยนะคะ วันนี้มีผู้ช่วย มีผู้ช่วยด้วย โอ้โห ตามแรงๆหน่อยลูก แรงๆหน่อย โอเค ใส่เกลือนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เลย โอเค
เดี๋ยวรอน้ำเดือดมีกระเทียมเนี่ย
โอเค เดือดแล้วนะคะ ทุกคน เดือดพล่านเลย เดี๋ยวเราใส่ <coughs> กระดูก กระดูกอ่อนนะคะ ทุกคน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน นี่ใส่ ใส่เข้าไปเลย ต้มทีนึงก็เยอะนะคะ ทุกคน
ใส่น้ำน้อยไปวะเนี่ย
กินได้สองวันเลย ก็น้ำน้อยมันจะเข้มข้นดี พอดีแหละ โอเค เดี๋ยวเรามารอ ให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งนะคะ ปรุงรสกันนะคะ ใส่ผง ผงปรุงรสก่อน ปรุงความเค็มก่อน น้ำปลา โอเค รสชาติได้ยัง
ชาได้แล้วเดี๋ยวเติมเปรี้ยวอย่างเดียวก็อร่อยเลย
โอเค รสชาติได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ ใบกะเพรานะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ผักชีฝรั่งเนาะ ใส่ไปเลย
แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่อย่างอื่น
แล้วก็อ่าอะไรอีก ข้าวคั่ว
พริก
โอเค ใส่พริกนะคะ พริก พริก พริกทอดนะคะ หอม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  ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ ข้าวคั่ว
เดี๋ยวเรามันจะได้หอม
โอเค ใส่ข้าวคั่วนะคะ คั่วใหม่ๆนะคะ ทุกคนหอมหอม หอมมาก ปรุงเลยนะคะ บีบมะนาวเลย มะนาวที่บ้านเยอะมากเลยนะคะ ลวงกินไม่ทันเลยนะคะ ทุกคน โอเค ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ น่ากินมากๆเลย หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ไหน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีจ้า